สิ่งที่ฉันหวัง สิ่งที่ฉันคอย อาจดูเหมือนเลื่อนลอยเกือบจะฝันไป มองหาคนคนหนึ่ง ที่ไม่รู้เป็นใคร และไม่รู้เมื่อไรจะพบคนผู้นั้น
ส่วนชีวิตฉัน บอกเลยว่ามี เจอคนที่แสนดี อยู่ทุกๆวัน เพียงแค่ไม่มีใคร ที่จะฝันตรงกันแต่ว่าฉันมั่นใจจะพบในไม่ช้า
อาจบางทีในเมืองกว้างใหญ่
หมอกและควันช่วยกันพรางตา
มีขอบรั้วขอบกำแพงสร้างมา
ตึกระฟ้าคอยบังเราอยู่
แต่เราก็หากันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึก ไหมว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกายเกิดมาเพื่อหา ใคร คนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป ที่ฉันจะพบเธอ
อาจมีสักครั้ง ที่เราสองคน ผ่านทางที่วกวน อยู่ใกล้ๆกัน
ใบไม้เพียงใบหนึ่ง หล่นตอนที่เดินผ่านฉันคงจะมองมันเมื่อเธอเดินผ่านมา อาจบางทีในเมืองกว้างใหญ่
หมอกและควันช่วยกันพรางตา
มีขอบรั้วขอบกำแพงสร้างมา
ตึกระฟ้าคอยบัง
เราอยู่ แต่เราก็หากันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึก ไหมว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกายเกิดมาเพื่อหาใคร คนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่างรู้ โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป ที่ฉันจะพบเธอ
ที่พี่ฮั่นบ้างครับ
ครับของผมชอบเพลงรอคำว่ารักของน้องสมายครับ
ครับผม
ก็ เพลงนี้ก็ ฟังแล้วติดหูดีครับก็เป็นอารมณ์แบบว่าถ้าใครกำลังแอบชอบใครอยู่หรือแอบรักใครอยู่ฟังเพลงนี้รับรองว่าปลื้มใจแน่นอน
นะ อินเป็นพิเศษอย่างแน่นอนเนี่ย
ตู้เนี่ย ไม่นิ้วแตะปากด้วย
ใจร้ายอ่ะ
ดู เฮ้ยดึงยังไม่ตื่นเลยอ่ะ ดึงดึงปากยังไม่ตื่นเลยอ่ะ
ทำไมน้องแม่รู้เรื่องเลย
น้ำน้ำมาแล้ว น้ำ เท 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 เทยังไม่รู้สึกตัว
มันทำตอนไหนอ่ะ
เป่าด้วย เป่าก็ไม่ตื่น
เป่าเนี่ยสลบกว่าเดิมอีก
อันนี้ตื่น